เอาชีวิตรอดซีซั่นที่ 9 กลับมาอีกครั้ง โดยจะออกอากาศสดพร้อมกันทาง YouTube ช่อง Minenine เวลา 8 นาฬิกา ทุกวันอังคารถึงศุกร์ โดยจะออกอากาศทั้งหมด 30 นาที สามารถรับชมย้อนหลังทาง YouTube ช่อง CH Minenine และ Facebook Page Minenine เวลา 8 นาฬิกา 30 นาที หรือก็คือหลังสิ้นสุดการออกอากาศนั่นเองค่ะ
พบกับการเอาชีวิตรอดครั้งใหม่ ที่มีลูกเล่นมากกว่าเดิม ทำให้ชีวิตสบายขึ้น แต่ก็มาพร้อมกับความท้าทายที่มากขึ้น ติดตามการเอาชีวิตรอดครั้งนี้ที่ไม่เหมือนเดิมได้ใน Minecraft เอาชีวิตรอดซีซั่นที่ 9 ทุกวันอังคารถึงศุกร์เวลา 8 โมงเช้า